โตเนาะพี่น้องอันนี้คือเป็นเครื่องของมีครบเบิดเป็นได้น้องตุ้ยดีใจเนาะ
ดีใจ
<laughs> บ่เคยได้มาก่อนเนาะ
โดย
อืมอืม อืม สาม
สี่
สี่ห้า
ขอบใจ
อ้าว
นี่นะสวัสดีก่อนลูก
ขอบใจ
โอเค
เออนบมือเลยบ่ นบไปเลย
อ่า อ่า
เออ
อาดิว <laughs> อ่า
ขอบใจ
อืม
ไม่บอลเยอะ
โอเค น้องตุ้ยได้เอาบ่
ไม่ได้
บ่เอาเนาะขอบใจ เพิ่นเพิ่นบ่เข้าใจภาษาลาว โอเค
เออก็แต่ยิงแขวก็แพง
สบายดีพ่อพี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพ่อพี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่อง YouTube บ่าวพรเนาะพี่น้องซึ่งสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็ได้เดินทางมาหาครอบครัวน้องตุ้ยอีกตามเคยเนาะพี่น้องซึ่งเมื่อวานนี่ก็บ่ได้เข้ามาเนาะพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี่ทางน้องตุ้ยนะมีภารกิจไปซื้อเครื่องซื้อของอยู่ตลาดจุดสุ่มเนาะพี่น้องหลังจากนั้นอ่ามันค่ำก่อนเนาะและเพิ่นก็นอนพักอ่าอยู่เฮือนไอ้แก้วหนึ่งคืนเนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็กำลังอ่าขึ้นรถอีแตนไอ้แก้วมาส่งเนาะซึ่งเครื่องของที่เพิ่นอานาซื้อมาก็ค่อนข้างจะหลายพอสมควรเนาะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นข้าวสารบ่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่มเนาะซึ่งก็หลายๆสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องซึ่งสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็จะมาแจ้งอ่าเรื่องการสร้างนั่นสร้างนี่ในเฮือนของน้องตุ้ยเนาะพี่น้องเนาะก็คือตอนนี้นะบ่าวพรอ่ากำลังรวบรวมเงินเนาะพี่น้องเพื่อจะอันเจาะน้ำสร้างบาดาลให้น้องตุ้ยและก็เฮ็ดโครงหลังคาน้ำสร้างบาดาลเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวพรจะไปอ่านรายชื่อผู้ที่สมทบเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบมุกขอบใจขอบพระคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกๆท่านหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะที่สมทบมาในครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวพรอ่านรายชื่อเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องผู้ใจดีที่เพิ่นสมทบเข้ามาในช่องของบ่าวพรก็ประมาณสิบกว่าท่านเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าชื่อผู้ใดที่บ่าวพรบ่ได้อ่านก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเงินทุกกีบทุกบาทเนี่ยบ่าวพรจะบ่ได้เอาไปใส่เนาะพี่น้องก็คือจะรวบรวมแล้วก็มาสร้างซาให้น้องตุ้ยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือรายชื่อที่บ่าวพรจุดได้เนาะพี่น้องประมาณสิบสี่ท่านบางทีเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามนำบางท่านเนาะท่านที่หนึ่งเนาะพี่น้องก็เป็นบริษัทคลิปแลนด์พัฒนาอสังหาริมทรัพย์หนึ่งล้านสองแสนกีบและก็ผู้ที่สองนี่ก็เอื้อยพูนหนึ่งล้านกีบผู้ที่สามนี่ก็คือน้องดาวห้าแสนกีบและผู้ที่สี่ก็เอื้อยตุ้ยหนึ่งแสนกีบผู้ที่ห้าก็เอื้อยฮันนี่สามแสนกีบผู้ที่หกก็เอื้อยเคนเนาะพี่น้องสองร้อยบาทเนาะ และผู้ที่เจ็ดก็ เอฟ ซี ทางแขวงเวียงจันทน์เจ็ดแสนกีบเนาะพี่น้องแล้วก็ผู้ที่แปดเนี่ยก็คือแม่แสงจันทร์สี่แสนกีบผู้ที่เก้าเนี่ยก็แม่แอนหนึ่งแสนกีบผู้ที่สิบก็แม่มาลัยทองสองแสนกีบและก็ เอฟ ซี ทางโคราชเนาะพี่น้องก็สมทบเข้ามาก็ หนึ่งพัน บาทเนาะและก็ เอฟ ซี ทางไทยก็ห้าร้อยบาทเนาะและก็ เอฟ ซี ทางไทยคือกันเนาะพี่น้องก็ห้าร้อยบาทและก็ทางไทยอีกห้าร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะก็คือเป็นเงินบาทเนาะพี่น้องก็ หกพันแปดร้อย บาทและก็เป็นเงินกีบสี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่นกีบเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบมุกขอบใจขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะพี่น้องที่ช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นในครั้งนี้เนาะซึ่งเงินจำนวนนี้บ่พรก็จะเจาะน้ำสร้างบาดาลเนาะพี่น้องหลังจากเจาะน้ำสร้างบาดาลแล้วก็สิสั่งเสาสั่งสังกะสีสั่งไม้เส้นเพื่อจะเฮ็ดโครงหลังคาน้ำสร้างบาดาลเนาะพี่น้องถ้าว่างบตัวนี้มันพอหรือว่ามันเหลือเนาะพี่น้องบ่พรก็จะเอาไว้สมทบการสร้างบ้านให้น้องตุ้ยต่อเนาะพี่น้องเพราะว่าบ้านหลังนี้นะเบิ่งคักๆแล้วเนาะพี่น้องมันดอกเบิดเนาะฮะเด้เนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ได้มาแล้วเนาะกว่าจะมาถึงนี่ใช้เวลาอยู่ชั่วโมงกว่าๆถ้าเป็นรถอีแตนเนาะถ้าเป็นรถจักรก็ประมาณสามสิบแล้วแต่ผู้แล่นไวแล่นช้าเนาะโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งอาณาทางน้องตุ้ยแล้วก็น้องๆของเพิ่นเนาะที่จะขนเครื่องขนของขึ้นเฮือนของเพิ่นเลยเนาะไปพ่อแม่พี่น้อง กว่าจะมาฮอดใช้เวลาอยู่ชั่วโมงกว่าๆเนาะ มื้อนี้ก็มากับซ่องบ่าวลาเพิ่น
โอ้ยสบายดี
สบายดี
สบายดี
เนาะ กะเข้าสี่กระสอบบ่บ่าวลา
แม่นบ่แก้วเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเด้
นะ ใส่ผู้ใดดูเรือเบิ้ลวะ
เออ มาบัดนี่
ซอยแน่
มายกข้าวซะนะ
เออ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 ให้ผู้นั้นน่ะผู้เราเป็นใบ เนาะพี่น้องเอ้ย
อันนี้อัน
เอาตอนนี้ก็ทางไอ้แก้วก็หาผู้ยุกเข้าซอยนะพี่น้องเพราะว่ายุกขึ้นข้างเทิงบ้านเนี่ยก็บ่แม่นธรรมดาได้ ถือว่าหนักได้ นี่แหละอ้ายเพิ่น
ขอบเชิญนะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็น ว่าบ่ได้
เป็นใบ
เออเป็นใบ
โอ้ เพิ่นเพิ่นไหวอยู่บ่ล่ะ
เฮ้ยแบกได้บ่ หนักนะ
โอ้ยโอ้บ่ได้บ่ได้เพิ่นเคยแบกอยู่บ่ล่ะ ซอยกันซอยกัน
เอาบ่พอจับให้สิแบก
เอ้า
อ๋อตัวร่างกายเพิ่นก็บ่สมส่วนปานใด น้ำหนักเพิ่นเท่าใดล่ะบ่แม่นสี่สิบบ่จัก เข้ามันห้าสิบกิโลมันบ่แมทกันได้เนาะพี่น้อง ต้องคนอายุหกเอ้ยน้ำหนัก <laughs> น้ำหนักหกสิบโล ลูกเข้าห้าสิบนี่พอพอไหว
เอาละปล่อยเลยปล่อยเลยจะให้เขาจับเอา
เอาเนาะทางบ่ล่าเพิ่น ยุกเองน้ำหนักบ่ล่านี่แปดสิบ
จะสั้นนะน้องเขาไปสั้นนะ
บ่อย่ามันหักนี่ ถ้าหักจะเจ็ดโตเลยนี่
น้ำหนักบ่ล่านี่แปดสิบ
อ๋อ
ก็ย่อเข่าห้าสิบ
มันหัก
ก็แล้วแต่ว่าไผสิแข็งแรงหั้นนะพี่น้อง
เดี๋ยวบันไดหักพี่น้องเอ้ย
ถ้าบ่นักถ้าบ่ไหวแล้วอย่าผืนเด้อ
สอบหนึ่งเอาไว้ให้นายไม่ใหญ่นะ
โอ้เอาไว้ให้ทางย่าน้อง
ไม่ย่าไม่ย่ากับบุมีกินกัน
อืมอืมอืมก็ถือว่าโชคดีเลยเนาะแบ่งกัน
เออแบ่งกัน
กับผู้ที่ดูแลอันน้องตุ้ยน้ำแน่ กะเวลาเพิ่นมีหยังเพิ่นก็แบ่งอยู่ เป็นได้ไอ้แก้วเมื่อยบ่
ธรรมดา
ธรรมดาเนาะฮ้อนแดดซื่อๆเนาะ
โดย
บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาว ฟาดหันบ่เออฟาดหันก่อนโอเค เอาก็ยินดีน้ำหญ้าหลายๆเนาะพี่น้องได้ห้าสิบกิโล อ๋อโต ตามไปเบิ่งก่อนพี่น้องเลย
เอาไว้ใช้เนี่ย
มันเป็นนักแก้ว
เริ่ม แรกก็แบ่งให้เพิ่นอยู่อันนี้คือเป็นเฮือนหญ้านะพี่น้องเฮือนหญ้าของน้องตุ้ยนั่นเองซึ่งเฮือนเพิ่นก็ นี่แหละ ค่อนข้างจะเฮือนสมัยแต่ก่อนเนาะพี่น้อง นี่เด้อันนี้สิเป็นเฮือนไฟเนาะ ภาษาลาวเอิ้นว่าเฮือนไฟหรือว่าเฮือนครัวนั่นเอง อันนี้สิเป็นชาน ชานกับบ่อนปลูกผักใส่กระถาง แล้วก็มีรองน้ำไว้ อันนี้เป็นเฮือนนอน ซึ่ง ลูกเพิ่นก็มาซอยน้ำมื้อนี้ เป็นได้ได้แม่เฒ่ากินข้าวกินน้ำแล้วไป
ยังบ่ทันกินข้าวเที่ยง
บ่มีหยังกินบ่
บ่มีอาหารสิกิน
โอ้ ฮะ
มาแต่มาแต่ห้างงัวชมลูกขึ้นแต่ดำหน้า
น่าเสียดายนะพี่น้องคิดบ่ทันบ่พรแต่ซื้อแต่ขนมเนาะคำฮู้ว่าสิก็สิซื้อเอาหงอาหารมาให้เพิ่นกิน คือสิเพิ่นหิวอาหารเนาะ
หิวแล้วบ่มีอาหาร
เออเพราะว่าขึ้นแต่ดำน้ำไม่เมื่อยเนาะ ถ้าได้กินอาหารดีๆก็น่าจะมีแฮง พวกลาบพวกก้อยไปสิ มีแต่ว่ามื้อหน้าผู้ใดเด้อแม่เฒ่า
โอ้ย
มื้อหน้าหันยังบ่ได้แล้วง่ายแล้วว่านานี่
ยังยังเลยยังอยู่
เออมื้อหน้า
มาก็ยังบ่ได้
สิมาช่วงให้มันทันเที่ยงๆสิซื้อพวกลาบก้อยมาให้ของอยู่ของกินมาให้
สาธุ
อ่า เมื่อคืนนี่เป็นได้เป็นห่วงหลานฉันบ่
นอนบ่หลับโอ้ยนอนมาหลับเป็นทางใต้ก็บ่หลับเป็นทางเหนือก็บ่หลับลูกเอ้ย
เป็นห่วงหลาน
ใช่เด้ลูกคอยลานคอยเด้ ไปปะไม่ใช่จักจักกับเพิ่นเอาลงมาไต่ก็บ่จักจม
ก็คือบ่มีโทรศัพท์กันเนาะบ่ฮู้ว่าอยู่ไสสรุปแล้วทั้งย่านี่ฮู้บ่ว่าหลานอยู่ไสเมื่อคืนนี่
บ่ฮู้บ่ฮู้ลูกเอ้ย
บ่ฮู้เลย
บ่ฮู้เลย
โอ้ ก็
จักเสียจัก ชุมลูกเสียไปปะทางใด นั่นมันรับคืนนี้ลูกเอ้ย
อ่าอ่าอ่า
ทั้งไห้ทั้งห้อง
เอาแล้ว ก็คือเมื่อคืนนี่นะเพิ่นไปพักอยู่เฮือนนายแก้วเนาะพี่น้องเพราะว่า
โดย
มันค่ำก่อนเส้นทางก็ลำบากฝนตกนะแล้วก็เลยพักอยู่หันก่อน
โดย โดย
แล้วพอดีมีภารกิจก็พอดีมาส่งทีเดียวซื้อข้าวมาข้าวน้ำ
โดย
เอามาเท่า เอาไปเบิดนี่
จ้าตัวโอ้ยลูกเอ้ย
กินให้มันได้บีม
เจ้าหังจะมีเด้อลูกเอ้ย เจ้าหังจะมีให้เจ้าเป็นจิทีจ่ายเงินเด้อลูกเอ้ยให้เจ้าร่ำรวยร่ำรวยเด้อลูก
อ่าสาธุสาธุเนาะ
โดย
อืม อันนี้ก็คือหลานอีกคนเนาะ
หลาน
อันนี้ก็คือ
ลูกชาย
ลูกไผ่ลูกไผ่
ลูกไผ่ อันนั้นก็คือหลาน
หลาน
หลานอันนี้ลูก
อันนั้นก็คือลูก
สาว
อื
เออลูกลูก
มอืมอืมพ่อของน้องตุ้ยเนี่ยเสียอยู่ในเตาถ่านฉันบอก
มันฉลบอยู่เต้าเต้าทานแม่ห้องเอาผู้เอาพอคือไปโจบเอาบากขึ้นในเฮือนลูกเอ้ย แม่เนี่ยบ่เห็นหนทางอยากไปเอาลูกน้ำตาหัน
เพิ่นสลบในเตาถ่าน
เออเป็นฉลบในเตาถ่านเป็นวิน
คล้ายๆแบบเป็นมะเร็งปอดแล้วเมื่อยนะพี่น้องเฮ็ดเวียกหนักแล้วสลบไปเลย
ฉลบ
อืม
เฮาตาเฮาเข้าเตาถ่านมันห่อนดิ
เอ็ดถา
อืม
มันห่อน
สลบ
ฉลบเลยพอให้แหละ โอ้เมาขึ้น
อืมอืมอืม
แม่ขึ้นไปหับอยู่กับเฮือนพอเอาเอาเอาแต่เต้าอะกะ ขึ้นไปเฮือน มันมาอยู่นี่นี่ลูกเอ้ยเฮ็ดอะไรมันว่า
ซึ่งก็ น่าสงสารเนาะ
เออสงสาร
ตายเบิด พ่อแม่ก็ได้
ตายหมดเฮ็ดอะไรลูกเอ้ย
ลูก
ยังแต่หญ้าผู้เดียวนี่งอบงอบแงบแงบ
ไปหาโยนำป่านำอันนั้นอันนี้หากันมาช่อง
อืม อื
แล้วนำคอยผู้นึงนำแม่ชุมนี้ผู้นึง
ม อยู่นำเจ้าผู้หนึ่ง
เออนำยานี่ชาม
อยู่นำผู้นั้นผู้หนึ่ง อ่า
นี่มาช่องวะ
บัดนี้เอามาเบิดแล้วเนาะ
มามามาแล้วลูกเอ้ย
เอามาเมื่อแรกเขายังมา
เออ
แบบเอาไปเลี้ยงหลาน
ของคอยแยกไปอยู่เออนางเอ้ยจะมาเลี้ยงใช่คอยนะ ขอไป
อืม
บ้านนาจังหากนางเอ้ยเอาไปเลี้ยงใช่คอยนะเนี่ยแม่เนี่ยบุกุ้มแล้ว
อืมอืม
ขอไปหมด
อืม
แต่ก็มาช่อง
และได้ยินข่าวว่า มันจะชงลูกนี่ขึ้นมากอ่ะเขามาชงหมด
อืมก็คือเอามาอยู่รวมกันเนาะ
เออ
ซึ่ง เอฟ ซี หลายๆท่านก็คอมเมนต์มาอย่างหลวงหลายยาย
โดย
ก็คือเพิ่นบอกว่าอยากได้ จักคนไปเลี้ยงไปเป็นลูกบุญธรรมนั่นนี่เนาะแต่อันนี้ก็
โดย
บ่ให้เลย
เพิ่นทางเพิ่นก็บ่ให้บ่เพราะว่า
บ่
แม่นี่บ่ให้
เลี้ยงใหญ่แหละเนาะ
เลี้ยงใหญ่บ่กลุ่มก็เลี้ยงแล้วหลานสิเฮ็ดได้ได้
ลูกเอ้ย บ่ให้เบิ่ง
อืม
พ่อแม่บ่มีกะชมป่าชมหญ้านี่แหละ
คืนนี่ก็ คอยให้หมดคืนลูกนี่
อืม
หลานก็กว่าให้ลูก
บางคนก็อยากเอาไปเฮ็ดงานนำไปเป็น แบบนั้นแบบนี้นะเนาะ ก็คือ
บ่ได้ดอก บ่ให้ไป
อ่า สิให้อยู่นี่เนาะ
อืมให้อยู่
ขนาดเมื่อคืนนี่เพิ่นก็ยังนอนบ่หลับเนาะพี่น้องทางย่าของเพิ่นน่ะนะ
โดย โดย
นอนบ่หลับเลย
ทางยานี่หายเมื่อคืนชัดแจ้ง
อืมคิดว่า
ถามลูกนี่
คิดว่า คิดว่าทั้ง ซุมเฮาเอาไปทุกทีมเนาะ
เออโดยลูกเอ
อืมอืมอืม้
ย
ก็คือเอาไปพักอยู่เฮือนอ้ายแก้ว
โดย
หรือว่าเอาแหละยาย บัดนี้ทางข่อยสิขอตัวกลับก่อนเด้อ
ท้อ เออ
ปล่อยผ่านอันเนี้ย
มีแต่ว่ามื้อหน้ามื้อในจังสิได้มาดำเนินการเรื่องเจาะน้ำสร้างบาดาลให้สำหรับช่องของบ่พรน่ะนะ
โดย โดย
อ่า แต่ว่าพังเบิ่งทางทีมงานอะไรบางคนเพิ่นก็อยากสมทบการสร้างบ้านใหม่ให้น้องตุ้ยนำ
โดย
เพอบ้านหลังนี้มันก็ดอกแล้วเบิ่งไปเบิ่งมาก็ได้ แล้วก็แถมน้อยนี่เนาะพี่น้อง
โดย โดย
อ่าก็มีแต่ว่า มื้อหน้ามื้อในสิมาใหม่เด้อ
โดย
อ่า ไปก่อนยาย
โดยลูกโดย
สบายด
สบายดี
ี ไปก่อนเด้อทางนั้นเด้อ
ลูกเอ้ย
สบายดี
อ่าสบายดี
ให้ฮอดเพื่อนฮอดซา
หอดเรือนหอดชาติเลยลูกเอ้ย
อืม เพิ่นกินส้มเนาะพี่น้องปลาแดกปลาแดกสดๆอันนี้เนาะ
ได้ โดย
กับเกลือขึ้นมาแล้วบ่มีหยังกินเนาะพี่น้อง
อืม
เมื่อยได้ดำนาเมื่อยแล้วบ่มีหยังกินเนาะ
โอ้โหลูกเอ้ย หมดเท่านั้นหมด
ทุกคนที่เคยผ่านจุดนี้ก็น่าจะฮู้นะขึ้นใหม่ๆขึ้นมาจะดำนาเมื่อยแล้วบ่มีหยังกินนี่โอ้ย
โดย
เป็นอีหยังที่แบบด้อยล้าเลย
โดย
เอาไปก่อนพี่น้อง
โดย
เนาะก็จังได้ก็ต้องขอขอบมุกขอบใจขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่าน หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะพี่น้องที่ซอยเรืออ่าน้องตุ้ยในครั้งนี้เนาะหรือว่าให้บ่พรเป็นสะพานบุญขอบมุกขอบใจขอบพระคุณหลายๆเนาะซึ่งบ่พรน่ะมีหน้าที่จะเจาะน้ำสร้างบาดาลคือบ่พรเว้าอะไรเนาะพี่น้องบ่พรมองว่าน้ำนี่สำคัญที่สุดเนาะพี่น้องเนาะซึ่งบ่พรก็ได้โทรหาคนเจาะน้ำสร้างบาดาลแล้วนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันแล้วดำนาเนาะก็ต้องอดใจรอไปอีกเนาะพี่น้องมีแต่ว่ามื้อหน้ามื้อไหนก็สิได้เข้ามาอัปเดตอยู่ดอกเนาะพี่น้อง ซึ่งระยะทางอ่าจากเฮือนน้องตุ้ยไปหาบ่อนบ่พรผัก หรือว่าจุดซุมหรือว่าบ้านไอ้แก้วนี่บ่พรคิดว่าสิบกว่ากิโลเนาะพี่น้องบัดนี้เมื่อบ่พรสิลองจับเบิ่งเนาะพี่น้อง สิลองจับจากนี่ไปหาฮอนเฮือนไอ้แก้วจักโลเนาะแล้วก็มื้อหน้าจะคิดได้บอก เอฟ ซี ถึกว่าเท่านี้โลเท่านั้นโลเป๊ะๆนะพี่น้องเนาะเอาแล้วเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเด้อเอาไว้คลิปหน้าพอกันใหม่เนาะไปแล้วพ่อแม่พี่น้องสบายดีและสวัสดี ไปเมื่อ เอาเมื่อย